เรานักศึกษาธรรมศาสตร์ประกาศชื่อกอง โห่ร้องอวยชัยบำรุงจิตใจให้นักกีฬา เลือดเลืองแดงนี้แข็งแกร่งประดุจศิลาทุกชีวาพร้อมยอมพลีเพื่อศักดิ์ศรีมทก เดินรีบเดินไปชิงโชคชัยของเราเบื้องหน้า เร็วไวยาชาชัยข้างหน้ากำลังรอมทกไม่เคยย่อกีฬาใดรวมกำลังหวังเอาชัยเธอเกียรติไว้มทก เรานักศึกษาธรรมศาสตร์ประกาศชื่อกอง โห่ร้องอวยชัยบำรุงจิตใจให้นักกีฬา เลือดเลืองแดงนี้แข็งแกร่งประดุจศิลาทุกชีวาพร้อมยอมพลีเพื่อศักดิ์ศรีมทก เดินรีบเดินไปชิงโชคชัยของเราเบื้องหน้า เร็วไวยาชาชัยข้างหน้ากำลังรอมทกไม่เคยย่อกีฬาใดรวมกำลังหวังเอาชัยเธอเกียรติไว้มทก
เก่งมากอืม
ยินดีต้อนรับนะคะ
โอ้สวัสดีครับขอต้อนรับน้องๆจากธรรมศาสตร์ทุกท่านนะครับนี่น้ำเองก็เป็นศิษย์เขาเรียกอะไรนะเป็น
อ๋อ พาลูกน้องศิษย์เก่าพาลูกน้องรุ่นน้องไม่ใช่ลูกน้องรุ่นหลานก็ว่าได้
ศิษย์เก่า โอ้โหนี่ผ่านมาหลายช่วงอายุคน
หลายช่วงปีปีนี้ฟุตบอลประเพณีครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบตอนที่เราอยู่ประมาณห้าสิบกว่าๆเออตายละ
นะกินข้าวบ้างป่ะลูกทำไมหุ่นดีดี
นะคะสูงเพรียว
ผอมจริงผอมจังนะ
นะคะในส่วนนี้เมื่อกี้ที่เราได้เห็นฝีไม้ลายมือก็เป็นดรัมเมเยอร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสองสาวกับหนึ่งหนุ่มหล่อนี้นะคะก็เป็นผู้
อืม
ผู้ผู้นำขบวนอัญเชิญธรรมจักรค่ะ
แทนใช่ไหมคะ อัญเชิญธรรมจักรนะคะเห็นว่าเสาร์นี้จะมีฟุตบอลประเพณี
ใช่
แล้วใช่ไหมคะช่วยประชาสัมพันธ์กันนิดนึงให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ค่ะ ก็พวกเราทุกคนนะคะ ก็คือทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ ว่าวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็จะถึงงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ที่สนามสุพัชลาไสยนะคะ แล้วก็สำหรับทางฝั่งธรรมศาสตร์นะคะ ก็ประตูที่ สิบแปด ค่ะ เวลาตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ ก็มาเจอกับพวกเราทุกๆคนได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อยากจะให้มาให้กำลังใจนะคะ นักฟุตบอลทั้งสองมหาวิทยาลัยค่ะ
น่านะคะมีอะไรจะฝากถึงฝั่งจุฬาเขาไหมคะ
อืม
มีไหมมีไหม
ฝั่งจุฬาก็ขอเป็นดรัมเมเยอร์แล้วกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ปีนี้พวกเราก็เตรียมตัวมาพร้อมอย่างมากค่ะ ก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักทุกวันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็เพื่อให้วันจริงเนี่ยมีข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดค่ะแล้วก็ปีนี้ก็คือมีดรัมเมเยอร์ทั้งหมด
อืม
สิบ คนค่ะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่หน้าใหม่ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจพวกเราค่ะ
ค่ะ นะคะ
เนาะแล้วก็สนุกทุกปีเนาะทุกครั้งที่เวลาดูถ่ายทอดทางทีวีขนาดไม่เคยไปพี่ยังบอกเออสนุกดีเนาะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นฟุตบอลประเพณีอันเก่าแก่นะคะ จนมาถึงปีนี้ปีที่ เจ็ดสิบ แล้วสนุกสนานนะคะ
นะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจไปเชียร์นะคะ จะฝั่งธรรมศาสตร์ก็ได้หรือฝั่งจุฬาก็ไปกันได้วันเสาร์นี้นะคะแต่เชียร์ฝั่งธรรมศาสตร์เยอะๆนะ
ใช่อ่ะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ <laughs> แหมเอาเชียร์เอาเชียร์ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้